สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Honda scoopy i ครับ อ่าคันนี้ก็มีอาการเปิดสวิตช์แล้วไฟไม่ขึ้นหน้าปัดนะครับผม แล้วก็บีบแตรไม่ดังนะครับผม ก็คันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับพวกระบบแผงไฟนะครับ ก็จะเป็นไอ้เจ้าแผงไฟตัวนี้ครับ เป็นรีเลย์นะครับผม ทำให้ระบบไฟในรถใช้งานไม่ได้ครับ อ่า ตัวนี้ซ่อมไม่ได้นะครับ มีแต่เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผม น่าจะได้เปลี่ยนนะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราเอา ไอ้เจ้ารีเลย์ ตัวสำรองมาลองใส่นะครับผม แล้วก็เปิดสวิตช์ดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวทดลองนะครับผม ถ้าตัวนี้เสียรถเราก็สตาร์ทมือไม่ได้นะครับผม ระบบไฟในรถก็ ไม่สามารถทำงานได้นะครับ เดี๋ยวผมหาตำแหน่งมันเสียบมันก่อน ก็ ทำมือเดียวก็ลำบากหน่อยนะครับ ครับผมเราเรียบร้อยนะครับ เรามาเปิดสวิตช์ไฟกันครับคราวนี้ ครับผม คราวนี้มันก็ ใช้งานได้นะครับผม ถ้ารถท่านใด มีปัญหา เปิดสวิตช์กุญแจไฟไม่ขึ้นหน้าปัดให้เปลี่ยนไอ้เจ้ารีเลย์ตัวนี้ครับ ตัวควบคุมไฟ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม